หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ได้ยินไหมคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ระบบมายัง เรียบร้อยอ่ะ
มีคนถามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่พี่จุ๋ยจะไปออกรายการแล้วก็มีแบบโปรโมชั่นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
ไปกับคุณผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะเร็วๆนี้
อืมคิดดูก่อนค่ะ
คิดดูก่อนนะฮะ ทำไมวิปสกินถึงทำถุงผ้าออกมาครับ
เดี๋ยวส่งไปให้ อ้าวลดโลกร้อนด้วยนะคะหนึ่ง
อ่าฮะ
สองเวลาเราไปไหนเดี๋ยวนี้เราไปเซเว่น
อ่า
เราก็จะต้อง จ่ายตังค์ละ
พกถุง
ถ้าเกิดไม่ได้ไม่
จ่ายค่าถุง
จ่ายค่าถุงถ้าสมมติว่าเรา
ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตถ้าเราไม่ไม่ได้พกถุงไปเองก็
ทุกอันทุกที่ ใช่ค่ะเราก็ต้องจ่ายค่าถุงและบางทีถุงผ้าสมมติเราไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าอย่างเงี้ยแล้วเขาให้ถุงผ้ามาเออเขาไม่ได้ให้เราต้องซื้อเนี่ยเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อ่า สี่สิบบาท
หกสิบเก้าก็มีร้อยกว่าบาทก็มีแล้วแต่สถานที่นะคะดังนั้นถ้าเราพกอันนี้ไป
แล้วแต่ไซส์ นะครับ
เราไม่ต้องเสียตังค์แล้วนะคะและอีกอย่างหนึ่งสวยเก๋แล้วใครที่ได้ไปขอให้รวยสุขทุกท่านค่ะ
ห้ารางวัลฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับขมิ้นโกเซรั่มนะครับหลังจากที่เราอาบน้ำ ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน
อืม
นะครับก็ลงเป็นตัวแรกได้เลยนะครับ
ค่ะ
ปรับสภาพผิวกัน
ตัวนี้ได้รับรางวัลนะคะเครื่องสำอางสมุนไพรดีเด่นแห่งชาตินะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อ่าฮะ
และจะบอกว่าขมิ้นโรสครีมของเราก็คว้ารางวัลรางวัลนี้เป็นรางวัลที่ได้ยากมากๆนะคะจะต้องใช้งานวิจัยนะคะต้องใช้นวัตกรรมและการที่จะไปแข่งเนี่ยบางรางวัลเนี่ยถ้าคุณสมบัติไม่ถึงเขาไม่แจกนะแต่เราได้มาแล้วนะ
อืม ครับ นี
เดี๋ยวเราจะประกาศอย่างเป็น่ทางการอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นเป็นความภาคภูมิใจมากๆจะครีมค่ะ
ตัวตัว ขมิ้นโรสโกเซรั่มเหรอฮะ ครีม
ค่ะขมิ้นโรสครีมนะคะอันนี้ก็ได้อีก
อ่า ที่ได้รางวัลมาใช่ไหม
ใช่ค่ะเซรั่มได้มาแล้วไงคะอันนี้ก็คือเป็นน้องใหม่ที่ตามมาคือเราก็คือจะต้องส่งงานวิจัยไปคว้ามาให้ได้นะคะ
อ๋อ อ่าฮะ โอ้ยดูดิ
อะไร
ซึมเร็วมากเลยฮะ
อืมไม่ใช่นะคะเล่นมุกนี้ตลอดเลยป่ะคะครั้งที่แล้วที่เป็นชั่วโมงชั่วโมงเพราะว่าเล่นมุกนี้ป่ะคะทุกคน
ไม่ได้เล่นแจกอย่างเดียวใครแล้วแจกอย่างเดียวไม่ได้เว่นเวอร์อะไรเลย
ไม่วันเลยชั่วโมงครึ่งเหรอ
แจกทองแจกของไม่เชื่อถามโป้งถามเฟรมได้ คนดูไลฟ์โอ้ย happy กันดีกระดากันใหญ่
แจกไปเท่าไหร่แล้วคะลูก
เยอะมากอ่ะ
เยอะเลยเหรอ
ค่าส่ง ก็ก็คือถ้าเดือนที่แล้วบริษัทขาดทุนก็เพราะว่าขาดทุนค่าส่งนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ คือนี่ไม่รู้มาก่อนเลยนะนี่ไม่ได้เซ็นอนุมัติเลยนะเนี่ย
อ้าวไม่เสร็จมันก็เธอไม่มาไง
<laughs> โอเค
เธอปล่อยฉันมาฉันก็ลุยเต็มที่ไง
อ่ะงั้นเธอลุยอีกสี่รางวัลค่ะ
มีอะไรเราก็แจกหมดแหละ
เธอลุยอีกสี่รางวัลเลยนะคะ
อ่ะเธอหมุนมันอยู่ฝั่งเธอ
อ่ะ ได้ค่ะ
ครับอุ๊ยมีหนึ่งอันหล่น
มีคนบอกว่าแจกเยอะมากครั้งที่แล้วครั้งนี้แจกอีกแจกอีกโอ้โห นี่ค่ะคุณพุทธทำให้ทุกคนนะคะเคยชินไปแล้วใช่ไหมคะท่าน
เดี๋ยวบ้านแม่ไม่เคยชินแต่บ้านเล็กเคยตัว
เคยชินไปแล้วนะกับการแจกเยอะแจกแหลกนะคะไม่เคยจับได้ซ้ำเลย
มีคนส่งข้อความมาบอกว่าคุณพุทธทำดีค่ะรักเลยค่ะเห็นไหม อ่า
บอสพุทธใจดีมากค่ะตายแล้วบอสพุทธกลายเป็นขวัญใจแล้วค่ะบอสเมย์บอสตาเราต้องทวงแล้วนะคะบัลลังก์นี้
นี่คนนี้บอกว่าอุ๊ย
เดี๋ยว ขอดูก่อนนะคะว่า
ใช้ดีใช้ดีมากค่ะทาทุกวันหน้าใส ผดขึ้นเอ้ยหน้าใสขึ้นลดลดผด ผดขึ้นนะฮะ
เพื่อนบอกว่าแจกทองอะไรคะ
เพื่อน
ถ้าทางถ้าทางบอสบอสจะไม่อนุมัตินะคะ
เพื่อนเล่นแกล้งตายไม่ได้นะบางทีเราก็ต้องแบบทำธุรกิจเราก็ต้องใจปั้มใจป่ากันนิดนึงนะนี่ถ้าผมเป็นเจ้าของเองนี่ผมแจกเลยนะ
อุ้ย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 
เดือนละบาท
แรงมาก
เดือนละบาทไปเลยแบบเป็นโบนัสจับแล้ว
อ่ะเอางี้
แจกไปเลยโรสคลีน
ให้แคปอะไรให้แคปภาพไหน
ให้แคปมาที่รักมานี่ พวกพี่อยู่ในเฟรมกันปะอ่าเราจะแอคท่าถ่ายรูปกันนะฮะ
อยู่นะ
อ่ะภาพที่หนึ่งนะครับทุกคนแคปนะครับชิ ภาพที่สองครับผม ภาพที่สามจ้า
บายชอบมากเลย
อ่ะไปยืนหน้าจอทีวีไป
จอหน้าจอทีวีนะคะ
ใกล้ๆอธิบายให้เข้าใจ
นี่นะคะพอทุกคนซื้อสินค้า Vivskin นะคะจะมี คิว อาร์ code แบบนี้นะคะขูดสีเทาๆออกสแกน คิว อาร์ code กรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไปชัดเจนและเดี๋ยวทีมงานอ่ะเขาอ่ะจะปริ้นออกมาแล้วม้วนใส่ในนี้ให้เองค่ะเพียงแค่กรอกผ่านมือถือหรือกรอกผ่านคอมพิวเตอร์นะคะทีมงานจะมาทำหน้าที่ม้วนแบบนี้ไม่ต้องส่งชิงโชคอะไรใดๆทั้งสิ้นง่ายนิดเดียวค่ะทุกคน
อ่าโอเค
สินค้าอะไรก็ได้นะคะที่มี คิว อาร์ code แบบนี้นะคะทุกคน
ของ Vivskin นะ
ขออภัยนะคะที่ จุ๋ยและพุทธแต่งตัวชิลมากในวันนี้นะคะทุกคน
ครับ แต่งตัวเหมือนอยู่บ้านครับทุกคน
<laughs> ก็บ้านเราอยู่หลังออฟฟิศ
อ่าตามนะครับแหมถ้าพูดชื่อไปอย่าหาว่าผมรำคาญนะฮะ นะฮะผู้โชคดีคนที่สามคือคุณลำไย คุณลำไยนะครับคุณลำไยชาวนานะครับผู้โชคดีคนที่สามครับที่ได้ทองคำหนึ่งสลึงนะครับจากวิปสกิน
โอ้ยได้ยินชื่อคุณลำไยแล้วอยากทานผลไม้เลยนะคะ
อยากร้อนในเลยครับคุณลำไย
อย่าอย่ากินเยอะสิคะกินแต่พอ
อยากตื่นมาแล้วแบบเจ็บคอเพราะลำไยอะครับ
โอ้ยตายละคุณลำไยอยู่หรือเปล่านะคะแสดงตัวด้วยนะคะ
คุณลำไยแสดงตัวในไลฟ์ด้วยนะฮะวันต่อไปนะครับคือเราจะแจกเป็น gift voucher นะครับให้ทุกคนเนี่ยได้ไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือ
ที่
ฟรีนะครับมูลค่าท่านละ ห้าร้อยบาท
ที่
ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือทองเปรม
ที่อยู่ปราจีนบุรี
<laughs> ซึ่งเป็น เป็นร้านของหนึ่งในบอสของเราก็คือบอสเมย์นั่นเอง
บอสเมย์นะคะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมากอยู่ที่ปาจีนชื่อร้านทองเปรม
ดีไหม เอางี้ ทองเปรมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคราวหน้านะเราจะให้ทางร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือทองเปรมเนี่ยทำ
ค่ะ ทำ gift voucher มา
gift voucher แล้วก็มาแจกนะฮะเพราะว่าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองเปรมถ้าเกิดว่าใครเคยได้ไปเนี่ยนอกจากมันจะขายก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วมันยังวางครีม Vivskin ขายด้วยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
กสินีนัทนี่เขาบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าก๋วยเตี๋ยวเรือทองเปรมยินดีต้อนรับค่ะ รู้ว่ายินดีต้อนรับแต่ว่าขอ voucher
ขอ voucher ห้าร้อย
เอา voucher มาแจกด้วยนะฮะ
ใครถ้าเกิดใครอยู่ปาจีนมาชิงโชคแล้วได้ไปกินฟรีไงใช่ไหม
<laughs> บอสบอกว่ามีเตี๋ยวมีครีม Vivskin รู้แต่อยากได้ voucher ทำ voucher มาด้วย
จ้าลายกับเพื่อนเรามากเลยอ่ะจ้าลาย
อ๋อแล้วก็บอสตาลนะฮะคุณนัทชลาลาเขาทำพรมนะ
ทำรม
เขาทำพรม
แมตติ
ใช่แมตตินะครับคือ
แมตติดอท ที เอช
คือสามารถเลือกลายเลือกอะไรข้อความอะไรได้หมดเลย
นี่เธอรู้ยัง บอสจุ๋ยกับบอสพุทธเขาทำน้ำตาลนะ
อันนั้นรู้แต่ว่าอยากจะขอพรม ที่สแกนคำว่า
พรม
Vivskin แล้ว
ไม่ได้ชื่อแบรนด์เราจะเหยียบไม่ได้
อ๋อเหรอ
ห้ามเหยียบ
คราวหน้าผมไม่มาแล้ว
ต้องมาต้องมาคนบอกว่าทำพรมแล้วสวยมากค่ะนี
เออเห็นป่ะเนี่ยช่วยเพื่อนขายของ
่ มีคนบอกว่ารอทานก๋วยเตี๋ยวอ่ะต้องมาแล้วนะ voucher ต้องมาแล้วค่ะทองเปรม
ใช่ voucher ต้องมาแล้วแล้วก็พรมอ่ะก็คือขอห้ารางวัลได้ไหมคราวหน้าแล้วก็ให้คุณลูกค้าของ Vivskin เนี่ยได้เข้าไปเลือกข้อความเองว่าอยากจะพิมพ์อะไร
อ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปต่อรองก่อนนะ คราวหน้าจะมาพร้อมของรางวัลแปลกๆนะคะทุกคน
ทุกคนต้องช่วยกัน protect เฮียนะคราวหน้าเจ้าของก็จะไม่ให้ผมมาแจกแล้ว หักคอหักคอของมันทุกอย่าง
หักคอจริงเลย หักคอเลยจริงๆเนี่ย แล้วเกมมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะให้เราจะให้ทาย นะฮะว่าคุณจุ๋ยเนี่ยนะครับ สามารถ ลากเสียงคำว่า Vivskin ได้นานกี่วินาที
หมายความว่าให้เขาเดามาก่อนเหรอ
ฮะ
ให้เขาพิมพ์มาก่อนเหรอ
ไม่เดี๋ยวจะจับเวลาตรงนี้เลย
อ้าวแล้วถ้าเขาจับเวลาเขาก็จับเวลาเราได้ดิ
อ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันไงก็อยากจับก็จับ
อ่าโอเค
เราจะยึดเวลาจากเครื่องเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาจะคลาดเคลื่อนหนึ่งวิหรือสองวิเอานะ
โอเค โอเค เอาแล้วนะ
พร้อมนะฮะ ลากเสียงคำว่า
เดี๋ยวนะกติกาคือพิมพ์คำว่ารวยสุขเว้นวรรคตามด้วย
วินาที
วินาทีหรือนาทีพวกอาจจะปอดใหญ่ก็ได้
โอ้นาทีเลยเหรอ ขาดขาดใจตายก่อนเด้ออย่าเพิ่งตายนะ เพิ่งแต่งงานกันได้ไม่กี่ปีเอง พร้อมแล้วสูดหายใจเข้าลึกๆค่ะที่รัก โอเค บิฟซิ
วิบ
เอาเลยเหรอเอามา
เอาเลยเลย ห้าสี่
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
วิบ
อะไรนะ
เอ้ยโห โหต้องกดด้วยนะ
เอากดกดลืม
เออแรงมาก
ทำหลายอย่างสมาธิไม่ดี
ห้าสี่สามสอง วิบส
อุ้ยเดี๋ยวขอดูข้อความข้อความหน่อยข้อความว่าไงบ้าง
เดี๋ยว หมูมันจะช้านะ
อ๋อโทษโทษ
หมู
แหมเดือนหนึ่งเจอกันครั้งเดียวเองเนาะทุกคน
หมู
เอามาหนึ่ง
วิ ส กี
อุ้ย ทุกคน พิมพ์มาครับ รวยสุขเว้นวรรค แล้วตามด้วยวินาทีครับ ว่าบอสจุ๋ยได้กี่วินะครับดอยมาก
เข้าใจเข้าใจ
ทุกคน
ไม่ใช่เมื่อกี้มันขำ
อ่อนดอยมาก อ่อนดอยมากเป็นคนปอดสั้นมากเลยนะฮะ
เมื่อกี้ทำพูดว่าจะเป็นนาทีเนาะทุกคน
อ่ะ โอ้ยแจกกันเรื่อยๆเลยนะฮะ ขอดูข้อความหน่อยนะครับว่าเมื่อกี้นี้ทุกคน เจอบอสจุ๋ยของเรา โชว์พลังปอดไปไม่ใช่ไม่ใช่คนในไลฟ์ยังตกใจนะผมก็ตกใจนะฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
สามสิบห้านาที
คุณกระเจี๊ยบ รวยสุขสามสิบห้านาทีไม่ใช่นะคุณกระเจี๊ยบ
เดี๋ยวทุกคน
มีคนส่งข้อความมาบอกว่ารวยสุขเว้นวรรคสามสิบวินาทีเออเราดูไลฟ์ปันเดียวกันใช่ไหมฮะ ไม่ได้ดูผิดเพจเนาะ รวยสุขเจ็ดวิอุ้ย เอาตรงๆคุณน่ารักคุณน่ารักนะครับคนน่ารักนะครับเพจนี้บอกว่าเอาตรงๆจับเวลาไม่ทันเลยค่ะ
รวยสุขหกวิ
อ่า
รวยสุขสามวิ รวยสุข เจ็ดวิรวยสุขสี่จุดห้า
อุ้ย มีคนถูกด้วยนะ มีคนถูกด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฉลยให้แคปไปแล้วนะครับที่เมื่อกี้นี้จุ๋ยได้กี่วินะครับเดี๋ยวเราจะมีฉายาใหม่นะจุ๋ยเจ็ดวิเอ้ย
เอาล่ะ แรงมาก
แอดมินคือใครอ่ะ
คนได้
แอดมินคือใครอ่ะ
จะไม่รู้จักหรอก
แอดมินคือใคร
เขาจะแฝงตัวอยู่แล้วเขาจะไม่ไม่สามารถเปิดเผยได้
เหรอ
ใช่
เจ๊เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ๊ มีแอดมินจริงๆมีหลายคนค่ะช่วยกันทำงานใช่
อ๋อมีหลายคน นะครับอ่ะแอดมินทำงานไวๆนิดนึงนะฮะ อ๋อ
อ๋อ วิตายแล้ว
ลากเสียงยาวๆลืมไปเลย
เกือบแล้วเกือบจะลาบ๊ายบายแล้วเนี่ย
นะครับเฉลยนะนี่แคปไปแล้วก็คือพี่จุ๋ยนะครับลากเสียงคำว่า Vivskin ได้ สี่วินาทีเท่านั้นเองทุกคน อ่อนปะ
สี่จุดห้าสอง เสร็จแล้วในคอมเมนต์น่ะมีคนส่งมาว่า สี่จุดห้า ใช่
ใช่แต่ให้สี่วิใครตอบสี่วิก็ให้แล้ว นะฮะ
ซีวีก็ให้แล้วจริงๆ เพราะว่าเมื่อกี้คุณพูดลั่นไปแล้วว่าไม่เอาเศษของวิ
สี่วิ ครับผมผมกดเองผมยังตกใจยังไม่ทันเอามือขึ้นจากปุ่มสตาร์ทเลยอ่ะก็คือนางก็หยุดแล้วอ่ะ สี่วิบ้าบอมากทุกคน
ครั้งหน้ามารอติดตามเราสองคนนะคะ ทุกวันที่ สิบหก ของเดือนนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ไปก่อน
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีคะ
สวัส่ดีครับ